สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวคุณภาพที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมงานคุณภาพช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้นะครับมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ลงพื้นที่ทำข่าวสารแล้วก็หยิบยกขึ้นมานำเสนอรวมถึงประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับส่วนประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจวันนี้จะมีข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
นายสกลธี ภัททิยกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนวัดมะกอกกลางสวน แขวงพญาไท เขตพญาไท เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เราต้องประกอบอาชีพหารายได้ จึงไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตนเอง และสมาชิกในครอบครัวให้ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเปราะบางในสังคมไทย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าความเหลื่อมล้ำหรือช่องว่างทางสังคมนั้นยังมีให้เห็น เพราะประชาชนกลุ่มเปราะบางเหล่านี้มีความลำบากมากกว่าบุคคลอื่นๆ เช่นคนพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้ หรือครอบครัวยากจนที่มีความยากลำบากที่จะมีรายได้มาดูแลตนเองและครอบครัวในช่วงวิกฤตโรคระบาดนี้ด้วยเหตุผลดังกล่าวนายสกลธี ภัททิยกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยสำนักงานเขตพญาไท กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน บูรณาการความร่วมมือลงไปที่เชิงลึก เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน คนพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบางต่างๆ เพื่อช่วยลดช่องว่างสิทธิด้านต่างๆ ของประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างบูรณาการ โดยมอบถุงยางชีพเพื่อเป็นการบรรเทาและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน รวมถึงการสอบถามปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการอื่นๆของคนในชุมชน อาทิการรักษาพยาบาล การรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับสิทธิด้านต่างๆของคนพิการและผู้ป่วยติดเตียง ให้มีโอกาสได้เข้าถึงสิทธิและความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นายสกลธี ภัททิยกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ากิจกรรมในวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเพียงเล็กน้อยที่อาจจะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้ไม่มากนักจึงอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
วันนี้นะครับผมร่วมกับ หัวหน้าเขตพญาไทแล้วก็เจ้าหน้าที่พมเนี่ย เราก็ลงตรวจเยี่ยมชุมชนซึ่ง ปกติเนี่ยเราก็ทำกันเป็นวงรอบอยู่แล้วนะครับ
ว่าจะดูแลไม่ทอดทิ้งรวมถึงคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอาศัยหรือเข้ามาประกอบอาชีพในกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน
จะเป็นการตรวจเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือว่าผู้พิการติดเตียง
ขณะที่ยังมีโอกาสทำงานด้านนโยบายเรื่องสิทธิและสวัสดิการของประชาชน
หรือว่าคนที่เป็นโรคพิการต่างๆเนี่ย จุดประสงค์ก็คือว่า เราก็จะนำของของทางกรุงเทพมหานครรวมถึงของกระทรวงพม
จะส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
เพื่อลงเยี่ยม ผู้สูงอายุอย่างที่ผมได้เรียนนะครับ
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป
แล้วก็จะเป็นการที่จะคอ เก็บตกด้วยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยคนพิการที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ต่างๆในเรื่องของเบี้ยคนพิการหรือเบี้ยสูงอายุอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเป็นการเก็บตกในส่วนนั้นไปด้วยก็ปกติเนี่ยจะทำกันเป็นประจำของแต่ละเขตอยู่แล้วทีนี้ผมเนี่ยในฐานะที่กำกับดูแลสำนักพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะพยายามลงร่วมกับทางแต่ละเขตด้วยอย่างวันนี้ก็เช่นกันครับผม ต้องให้ทางเขตเนี่ยลงเชิงรุกมากขึ้นนะครับคือตอนนี้คนที่ลงทะเบียนคนพิการเนี่ยถึงแม้จะเยอะแล้วก็ตามเนี่ยแต่ผมว่าในตามชุมชนต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีคนพิการที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่าคนที่ยังตกหล่นยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่ได้รับสิทธิ์ของทางราชการอยู่เพราะนั้นเนี่ยทางเขตก็ต้องเร่งลงแล้วก็บางครั้งเนี่ยทางกระทรวงก็จะลงกับเราด้วยอันนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้อย่างน้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงสิทธิ์ที่พึงมีพึงได้นะครับทีนี้ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นของบริจาคที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ถ้าเกิดเห็นรายการนี้หรือว่าปกติเขาทำกันอยู่แล้วเนี่ยก็จะบริจาคมาที่ทางสำนักพัฒนาสังคมอย่างเช่นพวกแพมเพิร์สหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งซึ่งทางทางเขตหรือทางสำนักก็จะรวมเป็นชุดๆนะครับแล้วก็เดินแจกจ่ายอย่างในวันนี้ที่เห็นครับผมผมที่เรียนนะฮะว่าถ้าใครที่ดูรายการอยู่นะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องหรือคนในชุมชนโดยเฉพาะประธานในชุมชนหรือว่าอสสเนี่ยถ้ามีผู้พิการเกิดขึ้นใหม่เนี่ยอยากให้ติดต่อทางด้านเขตซึ่งเดี๋ยวทางเขตเนี่ยก็จะรับแล้วก็ค่อยดำเนินการต่อให้เพื่อให้คนพิการอย่างน้อยเนี่ยสิทธิพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะได้รับให้มันครบถ้วนก่อนครับผม
นาวาอากาศโทมัธยัน ไกลสอนทองศรี รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่สายปฏิบัติการ นำผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรมโครงการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน บ้านดอยปุยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านดอยปุยหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำดื่มตราสัญลักษณ์ทอทจำนวน สามพัน ขวดและงบประมาณจำนวน ห้าพัน บาท ในการสมทบกองทุนในการจัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับรถจักรยานยนต์ เป็นยานพาหนะหลักที่ใช้ในการเข้าถึงพื้นที่เพื่อดับไฟป่าอย่างรวดเร็ว และทันท่วงที ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนจิตอาสาในชุมชน เพื่อลดและป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่า ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ด้วยการจัดทำแนวป้องกันไฟ ระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพดอยปุยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุย ซึ่งถือเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ โดยในช่วงฤดูร้อนตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี มักจะเกิดไฟป่า ทำให้ต้นไม้และทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย เกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ และบางครั้งยังมีผลกระทบต่อทัศนวิสัยในการขึ้นลงของอากาศยานอีกด้วย ที่ห้องประชุมแสนสุข หนึ่งถึงสอง โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี นายนิวัฒน์ มหาผลสิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดโครงการเครือข่ายปปท.เฝ้าระวังการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพันอากาศเอกชัยวัฒน์ วงศิลาบัตร ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตสอง กล่าวรายงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานการจัดโครงการในครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินการเชิงรุก โดยใช้กลไกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการสร้างเครือข่ายธรรมาภิบาลต้นแบบ เพื่อป้องกันสอดส่องและเฝ้าระวังการทุจริตในพื้นที่ ตลอดจนติดตามดูแลผลประโยชน์ของชาติ หรือของชุมชนที่ประชาชนพึงจะได้รับ รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้การทุจริต ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต สำนักงานปปท.เขตสองจึงได้จัดโครงการดังกล่าวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายภาคประชาสังคมต้นแบบในการป้องกันเฝ้าระวังและต่อต้านการทุจริตในภาครัฐแบบมีส่วนร่วม พัฒนากลไกในการทำงานโดยบูรณาการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคเครือข่ายประชาสังคมกับสำนักงานปปท.ในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพและปลุกจิตสำนึกเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในสังคม ที่แก่งน้ำซับรีสอร์ท ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายสิริรัตน์ เข็มนาค นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายก คุณวกุล เข็มนาค รองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายก นายสว่างทองไพผู้ประสานงานสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการพร้อมคณะ จัดการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายก โดยมีคณะกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายกเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงระเบียบวาระในการประชุม เช่นการแต่งตั้งคณะกรรมการเพิ่มเติม พิจารณาแบ่งอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการสมาคม พิจารณาการทำแผนเพื่อการขับเคลื่อนสมาคม ให้เกิดการบูรณาการทั้งจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเป็นต้น ตามที่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายกได้มีมติที่ประชุมมอบหมายให้นายสิริรัตน์ เข็มนาค ตำแหน่งนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายก ได้ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายก ต่อนายอำเภอเมืองนครนายก เพื่อให้จังหวัดนำเสนอต่อนายทะเบียนสมาคมจังหวัดนครนายก พิจารณา บัดนี้นายทะเบียนสมาคมจังหวัดนครนายก ได้พิจารณารับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนครนายกให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการในทุกมิติของจังหวัดให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน รวมถึงพัฒนาบุคลากรในห่วงโซ่อาหารของการท่องเที่ยวให้มีศักยภาพประสิทธิภาพในทุกด้านเพื่อประโยชน์ของการท่องเที่ยว รวมถึงการมีส่วนร่วมของทุกองค์กรเป็นต้น ที่เทศบาลเมืองลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นายวินัยสังวาลเงิน นายกเทศมนตรีเมืองลาดสวาย รับมอบที่ดินเพื่อดำเนินการสาธารณประโยชน์ จากนายสนิทพันธ์โชติเวช กรรมการผู้จัดการสิธาราพร็อพเพอร์ตี้จำกัด เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน สี่สิบ ตารางวา และอุทิศให้เป็นทางสาธารณะอีก หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบหก ตารางวา ซึ่งในการบริจาคที่ดินให้เทศบาลเมืองลาดสวาย เพื่อจะได้เป็นศูนย์การแพทย์เทศบาลเมืองลาดสวาย โดยใช้ชื่ออาคารโชติเวช ซึ่งมีสมาชิกสภาเทศบาลและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลลาดสวาย เป็นสักขีพยาน นายวินัยสังวาลเงินนายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายกล่าวว่าขอบคุณท่านสนิทพันธ์โชติเวชที่อุทิศที่ดินในเขตเทศบาลเมืองลาดสวายจำนวนที่ดินกว่าสี่ไร่ โดยทางเทศบาลมีโครงการที่จะนำเดินการเป็นศูนย์การแพทย์ของเทศบาลเมืองลาดสวาย เพื่อที่จะดูแลประชาชนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ รวมถึงโครงการกิจกรรมต่างๆของพี่น้องประชาชนชาวตำบลลาดสวาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องดูแลสุขภาพ ซึ่งขณะนี้ยังมีการระบาดโควิด สิบเก้า เราจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อดูแลชาวลาดสวายให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆ นายสนิทพันธ์โชติเวชกรรมการผู้จัดการบริษัทสิธาราพร็อพเพอร์ตี้จำกัดกล่าวว่าตนเองและครอบครัวมีความยินดีอย่างสูงที่บริษัทเรามีที่ดินจำนวนหนึ่งบริเวณพื้นที่เทศบาลเมืองลาดสวายซึ่งไม่ได้มากมายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเช่นศูนย์การแพทย์ซึ่งทางนายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายมีความประสงค์จะดำเนินการสร้างเป็นศูนย์การแพทย์ไว้ให้บริการพี่น้องประชาชนจึงคิดว่าบริเวณนี้ควรที่จะมีศูนย์การแพทย์เช่นกันซึ่งทางครอบครัวตนเองก็ดำเนินการสิ่งเหล่านี้มานานแล้วโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ผู้ มอบ อุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย จำนวนที่ดินเกือบเกือบสี่ไร่นะครับ ซึ่งใน จำนวนที่ดินทั้งนี้เรามีโครงการที่จะ ทำเป็นศูนย์การแพทย์ ครับศูนย์การแพทย์ลาดสวาย นะครับเพื่อที่จะได้ ทำในสิ่งที่ ดูแลประชาชนพี่น้องประชาชนชาวตำบลลาดสวายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะครับดูแลเรื่องสุขภาพหรือทำโครงการกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพ ของพี่น้องประชาชนชาว ตำบลลาดสวาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุซึ่งต้องดูแลสุขภาพกัน
ก่อนอื่นก็มีความยินดีนะครับอย่างสูงเลยที่อย่างน้อยเอ่อทางบริษัทเราซึ่งพอมีที่ดินแถวนี้อยู่บ้างนะครับไม่ได้มากมายแต่ว่าเราได้มีโอกาสที่ดีที่จะมอบ เอ่อที่ดินที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเช่นศูนย์การแพทย์นะครับเราก็มีความยินดีมากที่ที่ท่านนายก มีความประสงค์อย่างนั้นแล้วก็เออเรารู้สึกว่าเออเราน่าจะถึงเวลาของแถวนี้พอดีนะครับเพราะที่จริงทางศรีธาราก็ได้ทำสิ่งพวกนี้มานานแล้วนะครับก็คือเราจะดูว่าใน area ของเราเอาเอาแค่แถวแถวบริเวณนี้นะครับก็คือเราจะทำอะไรให้กับชุมชนได้บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ถนนอ่าก็มีการยกถนนให้ซึ่งทราบว่ารถค่อนข้างจะติดนะครับแถวนี้ก็อ่ะได้มีการทำถนนขยายถนน มาเรื่อยๆนะครับถนนเส้นในเส้นนอกเราก็มีมีการที่มอบให้
ที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาถนนราชดำเนิน เขตเทศบาลนครสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ได้มีการเปิดลานสเก็ตเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองนำบุตรหลานมาเล่นสเก็ต เป็นการออกกำลังกายไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งได้รับความสนใจจากพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นอย่างมาก โดยมีรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตให้เช่า หากผู้ที่จะมาเล่นไม่มีรองเท้า ก็สามารถเช่าได้เพียงคู่ละ สี่สิบ บาทเท่านั้น เปิดให้เล่นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากทั้งจากในพื้นที่เมืองสงขลาและอำเภอใกล้เคียง ต่างนำบุตรหลานมาเล่นสเก็ตที่แห่งนี้ ในขณะเดียวกันก็ได้มีการคุมเข้มมาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ทุกคนที่เข้ามาในสวนสาธารณะจะต้องผ่านการคัดกรองที่ประตูทางเข้าช่องทางเดียวเท่านั้น สำหรับบรรยากาศการเล่นสเก็ตบริเวณลานสเก็ตมีทั้งเด็ก เด็กเล็กเด็กโตและผู้ใหญ่เล่นกันอย่างสนุกสนาน และบางคนก็ยังมีการฝึกหัดเล่นสเก็ต โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองคอยประคองเพื่อให้บุตรหลานสามารถเล่นสเก็ตได้เหมือนเพื่อนๆที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ให้มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะเล่นให้ได้เหมือนกับเพื่อนๆ โดยคิดว่าเพื่อนทำได้เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานขับเคลื่อนนโยบายสำคัญอย่างต่อเนื่อง เยียวยาความเดือดร้อนของกำลังแรงงานของประเทศ โดยนายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า จากพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้จัดตั้งกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้สิทธิประโยชน์แก่สถานประกอบกิจการ ในการได้รับการยกเว้นภาษีร้อยละร้อย จากค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมแรงงาน การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การนำเข้าเครื่องจักร รวมถึงเงินอุดหนุนกรณีต่างๆ จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ผ่านหน่วยงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน การพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างต่อเนื่อง จะก่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวแก่สถานประกอบกิจการ เนื่องจากคนหรือกำลังแรงงานถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนกระบวนการการผลิตของสถานประกอบกิจการ นอกจากนี้ยังมีการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับอาชีวศึกษา มุ่งเน้นสร้างความเชื่อมโยงระหว่างการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภาคการศึกษาและในภาคการทำงาน บูรณาการการผลิตและการพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการของแรงงานในเชิงปริมาณและคุณภาพ ให้ได้รับการพัฒนาส่งต่อกำลังแรงงานสังคมและประเทศชาติต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ถนนสายในลานสักทับทันจังหวัดอุทัยธานีที่มีหมอกหนาปกคลุมหนาแน่นทั่วตามชุมชนหมู่บ้านรถต้องเปิดไฟวิ่งเพื่อช่วยเปิดการมองเห็นพร้อมกับอากาศในช่วงเช้าค่อนข้างหนาวเย็นหวั่นเกิดอันตรายได้หากขับขี่รถด้วยความไวส่วนทางโค้งก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากหมอกหนาปกคลุมทำให้มองไม่เห็นอยากเตือนภัยในการขับขี่รถบนท้องถนนทั้งนี้ชาวบ้านระแวกชุมชนไม่เห็นหมอกแบบนี้มานานแล้วสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้ชาวบ้านในจังหวัดอุทัยธานีได้มีโอกาสสัมผัสกับหมอกหรืออากาศดีๆแบบชาวเหนือบ้างหากเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆทุกเช้าก็คงจะดีไม่น้อย ที่บึงศรีภูวนาถถนนศรีภูวนาถเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนในอำเภอหาดใหญ่มากกว่าหนึ่งร้อยคนพร้อมรถจักรยานยนต์ได้มารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องค่าตอบแทนเพิ่มเนื่องจากค่าน้ำมันแพงงานเท่าเดิมและจำนวนไรเดอร์ไลน์แมนที่เพิ่มขึ้นด้วยทำให้รายได้ลดลงสวนทางกับค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนค่าน้ำมันตัวแทนไรเดอร์ไลน์แมนในอำเภอหาดใหญ่เปิดเผยว่าผลตอบแทนต่อรอบในอำเภอหาดใหญ่จากเดิมเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์บวกเงินขยัน หกบาทแปดสิบสตางค์หักภาษีณที่จ่ายแล้วเหลือ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์แต่ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนลงมาเหลือ ยี่สิบแปดบาทถ้วนเมื่อหักภาษีณที่จ่ายแล้วเหลือ ยี่สิบเจ็ดบาทสิบหกสตางค์ต่อเที่ยวซึ่งสวนทางกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นโดยเฉพาะค่าน้ำมันโดยต้องการให้ทางบริษัทพิจารณาค่าตอบแทนให้กลับมาเท่าเดิมเที่ยวละ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์โดยหลังจากนี้จะเข้ายื่นเรื่องกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเพื่อหาช่องทางในการช่วยเหลือทำข้อร้องเรียนอีกครั้งต่อไป
มาเรียกร้องนะครับ อยากได้ค่าค่าตอบแทนที่มันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้นนะครับ อ่า พวกเราเนี่ยที่ออกมาเรียกร้องวันนี้อยากจะให้บริษัทโปรดวอนเห็นใจนิดนึงนะครับ ในส่วนของพวกเราก็ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อ่า ตอนนี้ค่ารอบที่มันเพิ่มให้ก็จริง แต่ว่าในส่วนของ incentive ที่มันหายไป นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นต่าง ๆ ที่เข้ามามันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่อะครับพี่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยากให้ผู้ใหญ่ที่ดูพวกเราอยู่อะครับ อ่า วอนเห็นใจว่าเออค่ารอบที่มัน ที่เราเรียกร้องอะครับ ขอขอขอโปรดพิจารณานิดนึงนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการในการทำงานอยู่แล้วนะครับ
อ่า
อ่า เช่นพวกอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ อ่า ครับผม แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น แต่ว่าค่ารอบ ที่มันต่ำลงนะครับ อ่า แล้วในส่วนของงานก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ อยากวิงวอน พี่ๆผู้ใหญ่ที่เห็นอยู่ครับ ช่วยกรุณาพวกเราด้วยครับผม
ปกติค่ารอบเท่าไหร่อะครับ
อ่า ปกติเดิมอะครับ มันยี่ห้าบาทครับแล้วก็มันบวกอินประมาณหกหกจุดแปดนะครับ
ครับ
อ่าโบนัสพื้นที่อะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาเพิ่มค่ารอบให้เราจาก อ่ายี่ห้าเป็นยี่แปดแต่ไม่บวกเพิ่มอะไรเลย อ่า มันแล้วแล้วยังไม่หักภาษีด้วยครับ ถ้ามันมันหักภาษีแล้วมันก็เหลือยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ อ่า จากเดิมมันสามสิบสอง ครับผม
หลังจากที่น้ำมันขึ้นราคาครับ พวกอ่าพวกพี่ๆไลน์แมนทั้งหลายครับ มารอบ จากการส่งงานได้น้อยหรือได้ลดได้น้อยหรือได้เยอะขึ้นครับ
ก็คือตอนนี้น้ำมันขึ้นแต่ค่าอ่า แต่รายการสั่งของลูกค้าครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้ ยิ่งยิ่งมาลดอย่างเงี้ยครับ ค่าใช้จ่ายพวกเราก็ลดลงครับผม อ่า เอ้ย ค่ารอบพวกเราก็ลดลง ครับผม อ่า ค่าจ่ายค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่ารอบที่ลดลงมันก็มีผลกระทบครับ แล้วตอนนี้ครับน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับและช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะลงมาที่นำข่าวสารดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ